ช่องแหม่มกะปิ Life in Germany สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนนะคะ ก็กลับมาเจอกันกับแหม่มอีกแล้วนะคะ มีพี่คนหนึ่งบอกว่าแหม่มควรจะพูดให้เป็นธรรมชาติกว่านี้ <laughs> ก็อันนี้จริงๆก็เป็นธรรมชาติของแหม่มนะอุ้ยตายลืมติดขอตะขอกางเกงอ่ะ ทุกคนหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปรู้สึกว่ากางเกงทุกตัวจะแน่นหมดแล้วค่ะ ขยับให้ดู <laughs> ปลิ้นแล้วค่ะ ไปทานอาหารเช้ามาเมื่อกี้นะคะ ก็นั่งอ่านคอมเมนต์ไปทานไปดูแลลุงไปด้วยนะคะ มีพี่คนหนึ่งบอกว่าแหม่มพูดกับเพื่อนเนี่ยพูดธรรมชาติ พูดหน้ากล้องเนี่ยพูดดัดจริตอุ๊ยชอบจังเลย พูดดัดจริตน่าจะพูดให้ธรรมชาติกว่านี้ คือจริงๆแล้วนะคะ คือคนที่อยู่ในคอมเมนต์อยู่ในช่อง YouTube ของแหม่มเนี่ยก็หลายคนนะคะที่รู้จักแหม่มตัวตนจริงๆเนาะตัวเป็นๆแหม่มพูดแบบนี้ค่ะ ตัวจริงก็พูดแบบนี้ พูดกับป้าพัดพูดกับน้องสาวพูดกับครอบครัวก็จริงๆก็พูดแบบนี้ แล้วก็อย่างที่พี่เห็นพูดกับป้าพัดบอกว่าพูดธรรมชาติ ก็ แหม่มก็ไม่รู้ตัวว่าว่าเป็นแบบไหนนะคะ ทุกคนแต่จริงๆแล้วตัวจริงๆแหม่มก็พูดแบบนี้ หลายคนเคยทักแหม่มเหมือนกันนะคะ ว่าทำไมพูดดัดจริตจัง แหม่มพูดดัดจริตจริงๆนะ <laughs> ดัดจริตเต็มๆแหม่มเป็นแม่ค้านะคะแหม่มขายของอยู่ที่ห้างหลายปี แล้วก็ มาที่เยอรมันก็ยังเป็นแม่ค้าแล้วก็ยังทำงานด้านบริการด้วยนะคะ จริงๆแล้วทั้งชีวิตของแหม่มก็ทำงานด้านบริการตลอดนะแล้วก็ อยู่บนเวทีด้วย ทีนี้แหม่มปรับปรุงการพูดของตัวเอง ตั้งแต่สมัยอยู่เมืองไทย ตอนที่เริ่มเข้าไปเป็นพนักงานห้างใหม่ๆนะคะ ทุกคนคือแหม่มจบมาน้อยมาจากบ้านนอกแล้วก็พูดใต้พูดไทยไม่ชัดแหม่มก็พยายามปรับปรุงการพูดของตัวเองจนติดเป็นนิสัยแล้วก็พูดแบบนี้ พูดค้าพูดขาตลอดเลยนะคะแหม่มพูดค้าตลอดแหม่มพูดแบบนี้ตลอดเลยทุกคน แล้วเสียงแข็งเสียงสูงเสียงต่ำเสียงนุ่มเสียงอะไรเนี่ยก็จะมีครบค่ะโอเคแล้วก็พูดหน้ากล้องเนี่ยจะแตกต่างกับพูดพูดกับเพื่อนอันนี้จริงๆก็ยอมรับค่ะเพราะว่าพูดหน้ากล้องนี่ก็จะอีกแบบนึงอะแหม่มก็ไม่รู้เหมือนกันเปิดกล้องปุ๊บก็จะเป็นแหม่มกะปิแบบนี้ค่ะแต่ไปอยู่กับป้าพาร์ทหรือว่ากับน้องกับเพื่อนเนี่ยก็ก็จะพูดกันแบบธรรมดาก็เหมือนเราคุยกันสองคนแต่อันเนี้ยแหม่มคุยหน้ากล้องสื่อให้เพื่อนๆพี่ๆที่แหม่มยังไม่เคยเห็นตัวตนฟังหรือเวลาแหม่มอยู่ที่ห้างขายของแหม่มก็พูดกับลูกค้าแบบนี้อยู่ที่โรงแรมแหม่มก็พูดกับแขกแบบนี้นะคะ พูดกับน้องเจมแหม่มก็พูดแบบนี้เหมือนกันนะพูดกับลูกๆของน้องมิ้นน้องมิ้นก็พูดแบบนี้ค่ะทุกคนก็จะพยายามปรับไม่ให้ดัดจริตมากเกินเนาะแต่มันก็เป็นตัวตนของเราอะปรับแค่ไหนมันก็กลับมาเหมือนเดิมอีกอะค่ะทุกคนมาค่ะมานินทาลุงกันต่ออ่ะนินทาลุงนินทาสามีจริงๆแล้วใครจะมองว่านินทาก็นินทาใครจะมองว่าไม่ดีก็อาจจะไม่ดีแต่สิ่งที่แหม่มอยากจะสื่อที่มาเล่าเรื่องราวเหล่านี้ก็คือเหมือนเอ่อ เหมือนละครเรื่องหนึ่งนะคะ ทุกคนมีดีไม่ดีมีเศร้ามีทุกข์มีร้องไห้มีหัวเราะ ชีวิตคู่ของแหม่มเนี่ย อันนี้ขอพูดแบบเวอร์ๆเลยนะ เป็นชีวิตที่ perfect มากที่เคย perfect มากที่แบบสุขสบายสวยงามหรูหรา ดีทุกอย่างอ่ะ คือดีทุกอย่าง แล้วมาณปัจจุบันนี้ทุกอย่างมันกลับกันมันเปลี่ยนไปด้วยวัยของเราทั้งสองคนที่แตกต่างแล้วก็ห่างกันเยอะแล้วก็อยู่ด้วยกันมานานแล้วก็สุขภาพนะคะแหม่มก็เลยอยากจะแชร์ชีวิตคู่ของเราเนี่ย หรือ Life in Germany ชีวิตคู่ในเยอรมันชีวิตในเยอรมันของแหม่มเนี่ยให้เพื่อนๆพี่ๆดูนะคะว่า ชีวิตคู่ที่อยู่ด้วยกันมานานหลายปี แล้วอายุ ต่างกันเนี่ยอายุสามีมากกว่าหรือภรรยามากกว่าก็แล้วแต่เนี่ยสุดท้ายบั้นปลายของชีวิตเนี่ยเป็นยังไงอาจจะไม่เหมือนกันทุกคนอาจจะคล้ายๆกันกับแหม่มหรือแหม่มคล้ายๆกับใครหรือไม่คล้ายกันเลยก็ได้นะคะแต่แหม่มอยากจะแชร์ส่วนนี้ให้ดู ทีนี้ว่านินทาหรือว่ามาว่าสามีไม่ดีไหมอันนี้จริงๆแล้วนะที่แหม่มอยากจะสื่อออกไปก็คืออยากเล่าให้ฟังแบบแบบขำๆแบบน่ารักอะแบบคนแก่ขี้ดื้อขี้งอนแล้วสุดท้ายเป็นยังไงทริปนี้นะคะที่แหม่มมาเที่ยวที่กรีซเนี่ยแหม่มอยากจะแชร์ประสบการณ์นี้ตั้งแต่เริ่มต้นว่ามันไม่ได้ราบรื่นอย่างที่แหม่มอาจจะโพสต์รูปให้ดูว่าวันนี้เรากินมื้อหรูวันนี้เราไปเดิน ชิลๆช้อปปิ้งกันเล่นน้ำทะเลกันอันนั้นมันมันเป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันไม่ได้ว่า ทุกอย่างไม่ดีไปหมดเลยแหม่มอยากจะแชร์มาตั้งแต่เริ่มต้นว่าเป็นยังไงมายังไงแล้วพอมาถึงที่นี่แล้วก็ติดตามไปเรื่อยๆนะคะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็ happy ending ค่ะทุกคนแต่แหม่มอยากจะเล่าตั้งแต่ต้นก่อนว่า ก่อนที่จะมาถึงจุดนี้ที่ลุงยอมรับแหม่มยอมรับลุงไม่วีนไม่ดื้อแล้วแหม่มก็ไม่ปรี๊ดแตกใส่แกเนี่ยมันผ่านอะไรมาบ้างนะคะโอเคแล้วก็ เราก็มาอยู่นี่หลายวันนะก็ยังมีอีกหลายวันที่ที่จะกลับเยอรมันก็คงจะได้เล่าอีกหลายตอนเบื่อกันหรือยังถ้าเบื่อแล้วก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนบรรยากาศพาไปเดินเล่นนะคะ แหม่มก็จะไปเดินในเมืองเก่านะคะ Old Town ที่นี่สวยมาก ก็ไปเอาแผนที่ที่ Tourist Information มาแล้วนะคะ นี่ มีหลายภาษาเลยนะคะแต่ไม่มีภาษาไทยเนาะแหม่มก็ไปเอามาเป็นภาษาเยอรมันนะคะศึกษาแล้วก็เดี๋ยวจะไปเดินที่ Old Town แล้วก็ทุกคน แหม่มตั้งใจจะไปหาซื้อ souvenir หาซื้อของที่ระลึกแล้วเอามาฝากเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ไม่ครบทุกคนนะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนแหม่มไม่สามารถแต่เดี๋ยวแหม่มจะเอามาสุ่มตามคอมเมนต์แล้วกันเนาะแหม่มจะทำคลิปไปหาซื้อ souvenir แล้วก็ อาจจะ ห้าถึงสิบ คนแหม่มดูก่อนนะว่าราคาแหม่มไหวขนาดไหน อันนี้เป็นไอเดียของลุงนะ ไม่ใช่ว่ายกความดีความชอบให้ใครๆมาชื่นชมสามีของแหม่ม แต่วันนี้เราไปทานอาหารเช้ากัน แล้วแกก็ถามว่าวันนี้แหม่มจะทำอะไร เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยแหม่มพาไปเดิน จริงๆแล้วแหม่มจะไปเดินคนเดียวจะไปดูว่าโอนทาวมันอยู่ตรงไหน เมืองเก่าอะนะคะ ว่าอยู่ตรงไหน แกบอกว่าเอ้ยแกจะไปด้วย ก็เลยไปสรุปแล้ว เดินไปหลายชั่วโมงมากก็ประมาณ สิบสาม กิโลเมตร จนแกแบบแบบเหนื่อยอ่ะ คนอายุ เจ็ดสิบห้าน่ะ แข็งแรงแค่ไหนก็เหนื่อยอ่ะ เหนื่อยจนแบบ วีนนะคะ เหนื่อยจนวีนจนโมโหจน อารมณ์เสีย โอเค ก็กลับมาส่งที่บ้านแล้ว แกก็เห็นว่าเออแหม่มยังยังไม่ได้เต็มที่กับทริปเมื่อวาน วันนี้แกก็เลยบอกว่าแหม่มอยากจะไปเดินก็ได้นะ วันนี้แกอยากจะพักผ่อน เพราะว่าเมื่อวานแกเหนื่อยมาก แล้วเวลาที่แกจะพักผ่อนอยู่ที่โรงแรม หรือว่าแหม่มไปส่งแกที่สระว่ายน้ำแหม่มก็จะได้ออกไปข้างนอก แต่ถ้าไปส่งที่สระว่ายน้ำเนี่ย คือสระว่ายน้ำอยู่ข้างล่างนะคะ แหม่มก็จะไม่ค่อยเดินออกไปไหนไกล เพราะว่าเป็นห่วงแกเนาะ ก็จะเต็มที่สองชั่วโมง แล้วก็ไปหาแกหรือว่าไปรับกลับมา แต่วันนี้แกบอกว่าแกขออยู่ที่ห้องที่ระเบียงอยู่แถวๆเนี้ย ดูทีวี ดูหนังฟังเพลงอะไรของแก แล้วแกก็บอกว่าเธอก็ไปที่ เมืองเก่าที่เราไปเมื่อวานอีกสิ ไป enjoy เต็มที่แล้วแถวนั้นนะมันมีถนนช้อปปิ้งด้วยนะคะทุกคน แล้วลุงก็บอกว่าเธอไม่มี souvenir ให้ เอฟ ซี เลยเหรออะไรอย่างนี้ ที่จริงแหม่มก็คิดเอาไว้แล้วนะคะ และนี่ก็คือที่มาของไอเดียนะคะลุง แล้วก็แหม่มก็คิดเอาไว้แล้ว แล้วแหม่มอยากจะไปเดินแถวโอลด์ทาวน์นะคะ วันนี้แล้วก็ไปดูว่าแหม่มอาจจะมีอะไรติดไม้ติดมือมาฝากเพื่อนๆพี่ๆด้วยนะคะ อาจจะห้าคนสิบคนดูก่อนนะ แต่มีแน่นอน แล้วก็เดี๋ยวแหม่มจะทำคลิปแยกออกมาต่างหากเป็นคลิป souvenir นะคะ แล้วก็เรามาจับชื่อตามคอมเมนต์กันเนาะ เพราะว่า ให้ทุกคนแหม่มคงไม่สามารถแต่ว่า อยากให้ อยากให้นะคะ แล้วแหม่มก็ไปเช็คไปดูราคาแล้วก็ไม่โหดร้ายมาก ก็จะมีพวกหมวกพวกกระเป๋าพวกอะไรที่มันไม่หนักเนาะ อย่างเช่นพวกแก้วกาแฟอะไรเงี้ยมันหนัก แต่แหม่มว่าอย่างหมวกที่แหม่มเคยใส่ใบหนึ่งเนี่ยมันไม่หนัก แล้วก็กระเป๋าหรืออะไรที่เป็นสัญลักษณ์ของที่นี่เนาะ เป็นสัญลักษณ์ของของประเทศกรีซหรือว่าของเอ่อเกาะโรโดสนะคะ แหม่มไปถามคนพื้นที่มาเมื่อวานนะว่าเกาะเนี้ยเรียกยังไงกันแน่ โรเดส โรโดส โรด เขาบอกว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า Rhodes Road R O D O S ประมาณนี้ ทีนี้คนที่นี่เรียก Rhodes ก็คือ R H O R E S Rhodes เอ้ D S อ๋ออีกาประมาณนั้น ไหนแผนที่อยู่ไหน ได้อยากให้ดู เขียนไว้ยังไง อ่ะ โอเค นี่ Rhodes อ่า นี่เป็นภาษาเยอรมันนะ Rhodes แต่คนกรีกก็จะไม่ตัว O แต่ตัว E Rhodes โอเค เดี๋ยวอ่า ก่อนที่แหม่มจะพาไปเดินดูเมืองเก่า แล้วก็จะพาไปซื้อ souvenir เอามาจับฉลากแจกเพื่อนๆพี่ๆนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเล่าเรื่องของลุงต่อนะว่าสร้างวีรกรรมอะไรไว้บ้างก่อนที่จะมาถึงวันนี้นะคะ พีคสุดที่แหม่มค้างไว้คลิปที่แล้วก็คือหน้า front หน้า reception พีคมากทุกคน แล้วเดี๋ยวไปฟังกันในคลิปค่ะว่าพีคยังไง ลุงอาบน้ำแล้วเดินแก้ผ้ามาหรือเปล่า
Ich habe meine Hose an.
ใส่กางเกงใช่ไหม ถ้าใส่กางเกงเดินผ่านกล้องได้
Natürlich.
<laughs> ใส่กางเกงเดินผ่านกล้องได้
Das ist mal.
เอา dance ให้ดูสักเพลงสิ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้บราฟนะ
Bye bye ครับ
สบายดีไหมครับ
สวัสดีครับ
วันนี้สบายดี โอเค
Sí, sí.
อ่ะอนุญาตให้ผ่านกล้อง แต่ว่าอย่าให้ผ้าขนหนูหลุดนะ
Und tschüss.
Tschüss เห็นไหมคะ นี่คือสุดท้ายท้ายสุดก็อารมณ์ดีแล้วนะคะ แต่เรามาฟังวีรกรรมกันก่อนหน้านี้ก่อนนะ
Ach, eigentlich. Ja.
โอเคค่ะทุกคนเรามาฟังวีรกรรมของลุงกันต่อนะคะ แหม่มก็เล่ามาถึงจนเรามาถึงที่โรงแรมแล้วนะคะ ก็ทำการเช็คอิน ก็ในช่วงยุคโรคระบาดนี้นะคะ การเช็คอินที่โรงแรมเนี่ยก็จะวุ่นวายนิดนึง ไม่วุ่นวายสิเขาเรียกว่ายังไง ยุ่งยากนิดนึงนะ ถ้าใครไม่คุ้นเคย ที่นี่แหม่มทำงานโรงแรมนะ ถึงแม้ไม่ได้อยู่ที่ reception แต่ก็พอคุ้นเคยเรื่องความวุ่นวายยุ่งยากนี้อยู่บ้าง ที่เข้ามาถึงที่โรงแรมนี้นะคะ ก็เหมือนที่เล่าไปนะ ก่อนที่จะเข้าประเทศเนี่ย เราต้องมีโค้ดเข้าประเทศก่อนนะคะ แล้วก็ต้องมีสมุดฉีดวัคซีนสองโดสก่อนนะคะ ก็เพื่อที่จะยืนยันออกจากสนามบินปุ๊บ ก็จะมีคนคอยยืนตรวจโค้ดเข้าเมืองนะคะ พอเขาเห็นโค้ดนั้นแล้วก็โอเคผ่าน หมายถึงว่าเราได้ทำทุกกระบวนการผ่านมาหมดแล้วนะคะ จากนั้นก็มาถึงโรงแรม คนที่ไปพักที่โรงแรมไปเที่ยวเนี่ยก็จะรู้นะคะ พอไปถึงเนี่ยก็เช็คอินยังไง ก็อาจจะส่งบัตรประชาชน ส่งพาสปอร์ต แล้วเขาก็เอาไปกรอกอะไรต่างๆ แต่ในยุคนี้นะคะ ที่อื่นไม่รู้นะ ที่เมืองไทยก็ไม่รู้นะ ตอนนี้ยังกักตัวกันอยู่ใช่ไหมคะ ที่นี่ไม่มีการกักตัวอะไรนะคะ มาถึงปุ๊บก็แจ้งที่ reception ว่าฮัลโหล เรามาถึงแล้วเราจองเอาไว้ ทีนี้เขาก็ไม่ได้ขอพาสปอร์ตเหมือนที่เราไปเช็คอินทุกๆที่นะคะ เขาให้เราทำเองหมดเลยทางออนไลน์ เขาจะไม่รับพาสปอร์ตของเราไปไปเขียนหรือไปกรอกข้อมูลอะไร ทุกอย่างทางออนไลน์หมดเลยเพื่อป้องกันที่จะจะหยิบจะจับจะต้องอะไรนะคะ จากนั้นเขาก็ให้รหัสอินเทอร์เน็ตมานะคะ วี แลน เนาะที่นี่เรียกว่า วี แลน Wi-Fi ใช่ไหมอ่ะให้รหัส Wi-Fi มาแล้วให้แหม่มมากรอกมาเปิดอินเทอร์เน็ต จากนั้นก็ไปนั่งที่หน้า front นะคะ แล้วก็กรอกทางออนไลน์เองหมดเลย ชื่อที่อยู่ที่ติดต่ออะไรสารพัดต่างๆนะคะ เหมือนที่ reception เขากรอกกันเขาไม่ได้ทำ ในระหว่างนั้นเนี่ย มันใช้เวลานานนะคะเพราะว่าแหม่มต้องกรอกทั้งของลุงแล้วก็ของแหม่มแล้วก็ทำทางออนไลน์ซึ่งแหม่มก็ไม่เคยเช็คอินเองทางออนไลน์เพราะว่าไปถึงที่ไหนเราก็ยื่นพาสปอร์ตก็จบกันพนักงานทำเองหมดเลยทุกอย่างนะคะ ระหว่างนั้นเนี่ยเรามาถึงตอนเก้าโมงเช้าแล้วพนักงานบอกว่าเราเช็คอินได้บ่ายสาม ฉะนั้นแล้วเวลาเนี่ยยังเหลืออีกเยอะมากเลยซึ่ง คนแก่ขี้ดื้อขี้งอนหงุดหงิดทำยังไงคะไม่ได้เรามาถึงเก้าโมงเนี่ยเราจะเข้าห้องเลยฉันไม่ยอมอ่ะฉันจะเข้าห้องเลยฉันเหนื่อยฉันง่วงคือเข้าได้ยังไงมันไม่มีห้องพนักงานกำลังทำอยู่แล้วคนที่เช็คเอาท์เขาเช็คเที่ยงอ่าสิบเอ็ดโมงไม่ใช่เที่ยง คนที่เช็คเอาท์เขาเช็คสิบเอ็ดโมง เพราะฉะนั้นก่อนสิบเอ็ดโมงเนี่ยเรายังไม่ได้ห้องเพราะว่าห้องมันเต็มหรือห้องมันไม่มีหรืออะไรก็แล้วแต่แต่บางคนก็อาจจะเช็คเช็คเอาท์เช้าก็ได้นะมีเที่ยวบินเช้าแต่นี้พนักงานเขาก็บอกว่าเขาจะพยายามหาห้องให้เรานะ ลุงก็ไม่รอ ลุงก็อันไหนอันนั้นไหนอันนี้ไหนแว่นไหนกางเกงไหนเสื้อลุงแหม่มก็บอกว่าลุงให้แหม่มกรอกข้อมูลอันนี้ให้เสร็จก่อนเช็คอินให้เสร็จก่อนได้ไหมแล้วแกก็บอกว่าทำไมเธอต้องทำมันไม่ใช่หน้าที่ของเธอมันหน้าที่ของพนักงานที่หน้า front ใช่มันหน้าที่ของเขาแต่ตอนนี้อะไรอะไรก็ไม่เหมือนเดิมเขาบอกให้เราทำเองทุกอย่างทางออนไลน์พอเสร็จแล้วเขาก็จะคอยเช็คอยู่ที่หน้าจอของเขาว่าเรา ลงชื่อลงอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วแล้วทีนี้ก็จะดำดำเนินขั้นตอนต่อไป ไม่ฟังค่ะไม่ฟังเขาต้องทำเราจ่ายเงินหมดแล้วเราจ่ายครบทุกอย่างแล้วเรามาถึงที่นี่เราต้องการพักผ่อน ลุง ขอความร่วมมือหน่อยได้ไหมคะแหม่มก็แบบ คือเหนื่อยด้วยง่วงด้วยแล้วก็มันมันเยอะอ่ะไหนจะลากกระเป๋าไหนจะลุงไหนจะโน่นนี่นั่นคือยิ่งกว่าเด็กอะนะคะทุกคน แล้วก็ไปพูดที่หน้าฟรอนต์ว่า ถ้าเกิดว่าสามีฉันมาพูดอะไรที่ไม่เข้าหูหรือว่าไม่ดีฉันขอโทษนะเพราะว่าเขา เป็นคนเอ่อหลงหลงลืมลืมเป็นคนแก่แล้วก็สายตาก็ไม่ดีนะเขาอาจจะ ควบคุมอารมณ์ได้ไม่ดีเท่าพวกเราปกติทั่วไป พนักงานหน้าฟรอนต์ก็ รับฟังแล้วก็เข้าใจนะคะ ก็ก็ดูจากสีหน้าได้ว่าเขาก็เข้าใจจริงๆ จากนั้น แกก็พยายามไปพูดที่หน้าฟรอนต์ว่าฉันจะไม่นั่งรอฉันจะไม่ยอมฉันเหนื่อยฉันอยากได้ห้องแหม่มก็บอกลุงขอร้องเถอะไปนั่งที่โซฟานิ่งๆก่อนได้ไหมแล้วเดี๋ยวแหม่มจัดการอันนี้เสร็จเราอาจจะได้ห้องเร็วก็ได้ โอเคน้องพนักงานเขาคงเห็นนะนะว่าว่าลุงดื้อแล้วแหม่มก็ต้องทำเอ่อกรอกข้อมูลแล้วก็ต้องดูแลแกด้วยโอเคกรอกข้อมูล ไม่ได้ดูแล้วทีนี้นะ แล้วระหว่างที่แหม่มนั่งทำ ข้อมูลทางออนไลน์อยู่นี่นะคะใส่ชื่อใส่นามสกุลใส่ที่อยู่ติดต่อใครอะไรยังไงโน่นนี่นั่น หันไปอีกทีหนึ่ง ลุงเปิดกระเป๋า เปิดกระเป๋าของแกเองอะ เปิดตรงหน้า front เลยนะ หน้า front ก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วแล้วข้างหน้าไปอีกนิดนึงก็จะมีโซฟาให้นั่งรอนะ ที่แขกเข้ามาแล้วนั่งรอ นึกออกไหมเวลาเราไปเช็คอินที่โรงแรมอะก็จะมีมุมให้นั่งรอ แล้วเราก็ไปเลือกที่ไปเลือกนั่งรอที่ตรงนั้น ระหว่างที่แหม่มกำลังวุ่นวายอยู่กับการกรอกเอกสาร แล้วเขาก็เอา welcome drink มาให้ก็มาตั้ง แล้วก็เดินไปเขียนไป หันไปดูอีกทีหนึ่งกำลังเปิดกระเป๋าทำอะไรรู้ไหมคะ ทำอะไรรู้ไหม เปลี่ยนเสื้อผ้าทุกคน เปลี่ยนเสื้อผ้าหน้า front แม่ก็โอ้ไม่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 นะลุงไม่ bitte bitte please please ลุงอย่าทำอย่าทำตรงนี้ มองไปตรงไหนก็มีกล้องเต็มไปหมดเลยนะคะ ลุงอย่าทำตรงนี้ได้ไหมมันมันไม่สุภาพมันไม่เรียบร้อยแล้วดูสิมันหน้า front แล้วกล้องก็เต็มไปหมดเลย ฉันจะทำถ้าเขาไม่ให้เช็คอินตอนนี้ โอ้ยผมดูไม่สวยเลยวันนี้กระเซาะกระเซาะถ้าเขาไม่ให้เช็คอินตอนนี้ ฉันจะแก้ผ้าเปลี่ยนผ้าตรงนี้แหละให้เขาเห็นว่าฉันต้องการพักผ่อนฉันต้องการเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วแกใส่มาหนามากเพราะว่าตอนที่เราออกมาจากเยอรมันเนี่ยมันหนาว มีทั้งแจ็คเก็ตมีทั้งแขนยาว มีทั้งหมวก มีทั้งเสื้อมีทั้งกางเกงขายาวอะไรสารพัดของแก ไม่ทันละ <laughs> ลุงถอดเสื้อผ้าแล้ว แหม่มห้ามไม่ทันละแล้วพนักงานน้องผู้หญิงหน้า front เขาก็คงเห็นเพราะว่าแหม่มหันหลังเนาะแล้วเขาหันหน้ามาทางลุงเนี่ยเขาคงเห็นแหละ เสร็จแล้วเขาก็เรียกแหม่มว่า มาดามเอ่อเรามีข่าวดีโอ้ หมายถึงฉันเหรอใช่ค่ะเรามีข่าวดีแหม่มก็เฮ้ยข่าวดีอะไรแต่เดาออกว่าเขาเขาอาจจะได้ห้องให้เราแล้วก่อนเวลาที่จะเช็คอินนะเพราะเขาเห็นอาการของลุง ไปที่หน้า reception ที่น้องเขาเรียกนะว่าเออมีข่าวดี แหม่มก็บอกว่าขอบคุณมากๆนะคุณคงเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดใช่ไหมเขาก็บอกใช่ เรามีข่าวดีพนักงานทำห้องโทรมาบอกว่าตอนนี้มีห้องว่างแล้วหนึ่งห้องแต่ห้องที่เราจองเนี่ยเป็น sea view ก็คือวิวทะเลแบบเต็มๆเลยมันจะอยู่อีกด้านหนึ่ง แล้วห้องที่ว่างในขณะนี้ตอนนี้ก็ sea view เหมือนกันแต่ไม่เต็มๆก็คือเนี่ยเหมือนที่แหม่ม
เนี่ยค่ะ
มันก็จะประมาณนี้ เรานั่งอยู่ระเบียงเราก็จะเห็นวิวโรงแรมข้างหลังนู้นเป็น Grand Hotel เป็นภูเขาเป็นทะเลซึ่งมันก็ไม่ได้แย่มากส่วนโรงแรมนี้เป็นในเครือกันนะคะเป็นเป็นเหมือนเจ้าของเดียวกันเนาะโอเคและนี่ก็คือวิวนะคะแล้วก็ระเบียงก็ใหญ่มันมันก็ไม่ได้แย่นะคะแหม่มก็บอกโอเคยังไงก็ได้
มันมาก
sea view มีระเบียงมีอะไรมีครบแล้วแล้วก็ได้ห้องเลยด้วยไม่ต้องนั่งรอ ลุงก็ไม่ฟังอะไรนะว่าแหม่มทำอะไรจัดการอะไรแล้วน้องพนักงานเขาก็บอกว่าเนี่ยเสร็จหมาดๆเลยห้องแล้วแหม่มก็ดีใจมากๆให้ทิปน้องเขาไปยี่สิบยูโรเลยนะคะทุกคนไม่ใช่เวอร์ไม่ใช่แบบ อวดรวยหรืออะไรนะแต่มีความรู้สึกว่าเขาพยายามช่วยเรานะคะซึ่งยี่สิบยูโรนี้แหม่มก็ให้เขาครั้งเดียวทั้งทริปที่แหม่มอยู่สิบวันเนาะ ก็ถือว่าไม่ได้มากมายอะไรน้องเขาดีใจมากเลยนะคะคือเราเห็นได้อะเรารับรู้ได้นะดีใจแล้วเขาพยายามช่วยเหลือนะคะแต่เขาไม่สามารถมายกกระเป๋าเราหรือว่าพาจูงเราไปไหนได้นะเขาทุกคนก็จะ เว้นระยะห่างนะคะเข้าลิฟต์เนี่ยก็เข้าได้ทีละคนสองคนแล้วก็ห้ามจับฝาผนังห้ามพูดห้ามอะไรในลิฟต์เนาะน้องเขาก็บอกว่ามีข่าวดีได้ห้องแล้วแหม่มก็รีบมาลุงปิดกระเป๋าเก็บของขึ้นห้องตอนนี้เราได้ห้องแล้วลุงบอก ไม่สนใจฉันเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วแล้วแกก็เปลี่ยนเสื้อผ้าตรงนั้นเสร็จจริงๆนะทุกคนก็ไม่ได้แก้ผ้าแบบหมดจดนะก็คือมีกางเกงในอะไรของแกนั่นแหละแต่ การกระทำแบบนี้สำหรับแหม่มมันพีคสุดมัน อายไหม มัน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 เลยความอายมาแล้วนะคะทุกคนตอนนั้นก็คือ ทำยังไงก็ได้ให้ให้ลุงสงบอ่ะให้แกได้พักผ่อนแล้วก็เงียบๆไม่ดื้อไม่โวยวายเพราะว่าถ้าแกไปโวยวายหรือไปบ่นไป complain เนี่ยแกจะไม่ยอมลดเลยแกจะแบบ เถียงอยู่นั่นแหละหรือว่าเออเขาเรียกอะไรเรียกร้องความถูกต้องอยู่นั่นแหละจริงๆแล้วแกก็ลืมไปแล้วว่าเช็คอินเนี่ยมันบ่ายสามที่ไหนมันก็เหมือนกันเนาะเช็คเอาท์สิบเอ็ดโมงเช้าก็เหมือนกันแต่แกก็ลืมไปแล้วไงคือตอนนี้ฉันมาถึงแล้วฉันจ่ายเงินแล้วฉันอยากจะเปลี่ยนเสื้อผ้าฉันอยากได้ห้องอะอะไรนู่นนี่นั่นโอเค สรุปว่าทุกอย่างตรงนั้นก็เคลียร์กันได้ด้วยดีเก็บของเก็บกระเป๋าขึ้นห้องพักผ่อนมาเห็นวิวเห็นอะไรก็ลดลงนิดนึงแล้วเราก็ยังไม่ได้ทานมื้อเช้ากันนะคะกว่าจะเสร็จเรื่องเสร็จราวเนี่ยก็สิบโมง สิบโมงครึ่งเกือบสิบเอ็ดโมง เสร็จเรียบร้อยแหม่มก็บอกว่าเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันจะพักผ่อนหรือว่าจะออกไปหาอะไรทานกันตรงชายหาดข้างหน้า แกก็บอกว่า แกจะพักผ่อนแหม่มก็โอเคงั้นเธอนอนพักผ่อนเดี๋ยวแหม่มจะออกไปดูข้างนอกว่ามีอะไร จะไปด้วยอ้าวเปลี่ยนใจโอเคไปด้วยพอออกไปเดินข้างนอกนะ เปลี่ยนเป็นคนละคนเลยทุกคนทุกอย่างที่สร้างวีรกรรมมาทั้งทริปตั้งแต่บ้านจนถึงที่เนี่ย ลืมไปหมดเลยแล้วกลายเป็นลุงคนเดิมที่แหม่มเคยรู้จักเมื่อยี่สิบปีก่อน เอ่อมีความสุข happy หลั่นล้าอะไรก็ดูสีฟ้าสีชมพูไปหมดเลยแล้วก็ลืมไปว่าบ่นว่าเทกระเป๋าคว่ำกระเป๋าหรืออะไรก็แล้วแต่นะ แต่ยังไม่ขอบคุณนะบอก คือสดชื่นอ่ะแกเป็นคนที่ชอบแดดชอบทะเลมากๆพอเห็นสิ่งนี้เหมือนกับได้ยาดีอ่ะทุกคน ยิ้มได้หัวเราะได้แหม่มสั่งแซนด์วิชให้ทานที่ชายหาดแซนด์วิชอร่อยเฟรนช์ฟรายอร่อยเครื่องดื่มอร่อยอะไรก็ happy ไปหมดอะไรก็อร่อยไปหมดในวันนั้นนะคะ และเดี๋ยวมาฟังกันนะคะว่าในวันต่อๆมาเนี่ยแกจะ happy แบบนี้ตลอดไหมจะมีปัญหาอะไรอีกจะเถียงไหมจะดื้อไหมแล้วแหม่มเนี่ยไม่ใช่เป็นคนดีน่ารักแบบนี้ตลอดเหมือนกันนะคะแหม่มเถียงเก่งนะแล้วแหม่มก็สวนทางแกเก่งเหมือนกันที่ทำให้แกโกรธบ่อยเนี่ยก็เพราะว่าแหม่มเนี่ยชอบจี้สวนทางอะไรแกบ่อยเหมือนกันทุกคนแล้วเดี๋ยวยังไงมาฟังวีรกรรมคู่ของเรากันต่อในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมรับฟังช่องแหม่มกะปิเสมอมานะคะขอบคุณทุกๆไลค์แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ทั้งให้กำลังใจทั้งติทั้งชมทั้งว่าทุกคอมเมนต์มีความหมายกับแหม่มเสมอนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวคลิปหน้า แหม่มจะพาทุกคนไปเดินที่ Old Town นะคะ หรือว่าเมืองเก่าของโรดอสนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดู souvenir หรือว่าของที่ระลึกด้วยกันนะคะ ทุกคนแหม่มตั้งใจว่าจะไปหาซื้อมาฝากเพื่อนๆพี่ๆนะคะ แล้วคอยดูกันค่ะว่าได้อะไรมา เจอกันใหม่ค่ะ ชื่อสวีทเซนสวัสดีค่ะ